แพทริเซีย กู๊ด ชาวเน็ตจับตาแท้จริงตั้งครรภ์กี่เดือน เพิ่งจะแต่งไปเมื่อช่วงปลายปี หกห้า สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด กับนักธุรกิจดังโน้ตวิเศษรังสีสิริพัฒน์ที่ตอนนี้เป็นสามีภรรยากันแล้ว เปิดภาพล่าสุดแพทริเซีย กู๊ดหลังประกาศตั้งครรภ์ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงดูเจริญอาหารมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะ หลังปล่อยให้แฟนๆลุ้นกันมาสักพักว่าเมื่อไหร่คู่ของแพทริเซียธัญชนกกู๊ดกับโน้ตวิเศษจะมี baby ตัวน้อยสักทีเพราะทั้งคู่ก็บอกว่าอยากจะมีน้องเร็วๆเร่งปั๊มทายาทแบบสุดๆตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดก็ได้สมใจสักทีเมื่อสาวแพทออกมาโพสต์ภาพเสื้อผ้าเด็กสุดน่ารักใน ไอ จี พร้อมประกาศข่าวดีเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ ที่ได้บอกทุกคนว่าปี สองพันยี่สิบสาม นี้กำลังจะมีน้องแล้วนะ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการ รวมทั้งแฟนๆ กรี๊ดกันยกใหญ่ ต่างก็ร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันอย่างล้นหลาม ซึ่งช่วงนี้ทางแพทริเซียดูเจริญอาหารผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลขึ้นเยอะ เห็นได้จากภาพที่เจ้าตัวสวมชุดออกกำลังกาย ก็แอบเห็นหน้าท้องนูนเบาๆแล้ว ล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทริเซียได้ออกมาโพสต์ภาพโชว์ท้องให้เห็นกันชัดๆไปเลย และต้องบอกเลยว่าท้องของแม่แพทเริ่มนูนออกมาเยอะแล้ว เดาๆว่าน่าจะสัก สามถึงสี่ เดือน เพราะแพทริเซียปล่อยท้องมาตั้งแต่วันที่เข้าวัดทำบุญเมื่อช่วงพฤศจิกาที่ผ่านมา โดยโพสต์นี้แพทริเซียระบุแคปชั่นว่า Baby Boom First Appearance ซึ่งงานนี้นอกจากหน้าท้องที่เริ่มนูนแบบเห็นชัดแล้ว หน้าอกหน้าใจของว่าที่คุณแม่ก็สะบึ้มชนิดที่ว่าพร้อมเป็นแม่วัวผลิตน้ำนมให้ลูกน้อย ชนิดไม่ต้องกลัวอดด้วย แถมหุ่นยังเป๊ะ หน้ายังใส ว่าแต่คุณแม่คนสวยสะพรึงขนาดนี้ เบบี้ในท้องลูกสาวหรือลูกชายกันละเนี่ย งานนี้เหล่าคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเพียบ ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเช่นกัน